โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ HyperZ นะครับ เป็นแนวหัวตัวเท่ากันนะครับ เซิร์ฟนี้ใครที่ตามผมมานะ ตอนนี้มีกิจกรรมตามอยู่นะครับ นี่นะไล่รับของตามภาพเลยนะครับ มีเป็นเซตอูซบสามเซต แล้วก็เซตอะไรเนี่ย เอ่อ เอ็ม เค แดงหนึ่งเซต กล่องจำนวนสามกล่องกาชาห้าลูก ตัวโรนัลโดถาวรหนึ่งตัวนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไปโพสต์ตามกันได้ จะได้มีของเล่นในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้เซิร์ฟเนี่ยน่าจะทำการเปลี่ยนโปรแล้วนะครับ เขาก็เอารูปของใหม่อะไรมาทั้งหมด เดี๋ยวผมก็จะรีวิวเป็นของใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะ เริ่มจากโปรโมชั่นก่อนเลยนะครับ นี่นะ เติม ห้าสิบ จะได้มีดแล้วก็เป๋านะครับ เซตเนี่ยจะสตาร์ทที่ เก้าสิบ แล้วก็ไล่ไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย สูงสุดเป็นเซตพันนั่นเองนะครับ ของแถมจะเป็นกาชาเริ่มที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปจะได้ ห้า ลูกนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ ตัวละคร ห้าสิบ เป็นโรนัลโด ก็ได้ตัว ห้าสิบ เลยเหรอ ตามผม เฟี้ยวเฟี้ยว แล้วก็มี สาม ตัวนะครับ ตัวละครทั้งหมด ตัว ห้าสิบ ตัว ห้าร้อย ตัวพันนะครับ นี่นะ เติม สามร้อย ได้ชื่อไทย แล้วก็ ห้าร้อย ได้ชื่อสีนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ ส่วนเซต เซต สาม เอส นะครับ จะต้องเติมเงินสะสม พันห้าร้อย นะครับ นี่นะ จะได้รับจำนวน หนึ่ง เซตทันทีนะครับ เป็นหน้าไม้นะ นี่นะ ตามภาพเลยนะครับ โอเค แล้วก็มีของสุ่มนะครับ เป็นกล่องสุ่มไอเทมสุดคุ้ม ก็คือสุ่มไอเทมตั้งแต่ระดับ ห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน เลยนะครับ นี่นะ กล่องนี้ก็ โอ้ย มันคือกล่องตามป่าวะ ถ้าจำไม่ผิดรูปคล้ายๆกันเลย เออ น่าจะใช่นะครับ ใครที่ตามผมมาก็ได้กล่องนี้ด้วยนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับกล่องกล่องสุ่มอันนี้นะ ต่อมาเรามาดูกันต่อในกล่องสุ่มราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน จี ซี กันบ้างครับ นี่นะ จะเป็นสุ่มตัวละครทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ตัวละครระดับ ห้าสิบ ถึง เอส เอส อาร์ นะครับ นี่นะ สามารถหาลุ้นกันได้เลยนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน จี ซี นะ แล้วก็สุดท้ายเป็นกาชานะครับ นี่นะ กาชาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ S <coughs> ของต่างระดับ ห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ นี่นะ โอ้ ก็ไปหาสุ่มกันได้นะครับ ในตู้กาชานั่นเอง โอเค รายละเอียดครบเรียบร้อยประมาณนี้ ใครที่สนใจ ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่า มาครับ โอ้โห นัวกันเหลือเกิน เราขอร่วมวงด้วยนะ เด็ดบวก ท้ายหนึ่ง เดี๋ยวเอาดิ สัตว์นึกว่าตุ๊จีนในเหี้ยประทัดปะเนี่ย หัวจัด เอ้ย เอ้ย เยอะจังวะ
พี่เนยพี่ชายแล้วรู้จักเพลงนี้ไหมพี่ ไอเคซี่
เฮ้อ
ให้ชีวิตกูเปลี่ยนไป
ฮะ ให้เหรอ
จากเล็กสุดในบัญชีตอนนี้มันเปลี่ยนไป
เอ็งร้อง ร้องผิดแล้วน้อง
หลายคนวันมันวันเปลี่ยนไปแล้วคนบางคนมันก็เริ่มเปลี่ยนไป ไอ้เจ้าแรกที่ก็
<laughs> ลวกเลย <laughs> มันจะร้องเพลงนะ เจ็บ เจ็บอีก ลุยไปก่อน ยังไม่นัว เฮ้ย มาดิ อุ๊ยเชี่ยหลังมา
มามายังไม่ติดเล่นแล้วพี่แล้วมามามา
โอ้โหไอ้ยังงานนัวงานนัว
กดแม่งกดพี่กูเป็นขี้เลย
กูรอดครับพี่รอดน้อง
ผมโดนกูไปตัด
แต่งร้องผิดนะเดี๋ยวมาเคลียร์กันหน่อย
ทำเหมือนกูตลกมากนะ
เอาดิ เอาดิลูฟี่ถองออก
เห็นผมติ่มมาที่ผมเฉยอ่ะ
โหทุกเม็ดเลย
สิบปีผมบอกเลยสิบจัดอ่ะ อ่าไม่มันจริงพี่อ่ะ พี่เหลือพี่เหลือกูโดนพี่
เอาได้ เอ้ยโอ้โหเจ็บแม่กูปั๊มทัน
ไอโซพี่โดดตายพี่
นัวชิบหาย
ดูพี่ขาวได้
หวยนัวเนียมาก
พี่เหลือมันเยอะเกินพี่
เราก็ช่วยกันดิ เอ้ยเอาดิพี่จะตาย
เที่ยวนะมึง
พี่จะตาย
พี่เหลือพี่เหลือตัวพี่
เห็นแม่ I can see ว่าชีวิตกูเปลี่ยนไป
โอ้ พี่ผมโดนผมตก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 
แม่งเอ้ยถึกจัดเลยว่ะแต่ละคนต้องยิง
พี่สวนได้ปะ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 
ต้องยิงทุกเม็ดจริงๆอ่ะ ทำไมมันยิงเราแป๊บเดียวจะตายวะ
พี่สวนผมสวนแค่นั้นแหละ
พี่ตก
แรกแรกพี่โดนโดนโดน
ฉันรักเธอฉันรักเธอ
เอาดิ
ฉันรักเธอเบบี้บู
เออ ไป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  โอ้งานนัวงานนัวเว้ยงานนัวมาก
กูกับพี่กูเป็นฉลามเว้ยมึงคงไม่กล้าโดดลงไปในทะเลไอ้เหี้ย
เอาดิเนี่ย ไอ หายละ ล่าสุดกูเป็นฉลาม
ไอ้พี่เลิกเอาดิพี่ดิผมยิงอยู่พี่
เอาดิเนี่ย <coughs> ไอสัตว์ กูมั่วละ มา ปิดให้
ยิงแม่งดิเหี้ยไป
เออสวย
เก่งครับ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ลูฟี่ ตาย
โอ้ยพี่กูคมจาน
โอเคผมพอรู้แล้วมันต้องทุกเม็ดนี่หว่าถ้ายิงคนเดียวอ่ะเอา เช่นใครเนี่ยเอาดิ
โอ้พี่ผมอยากให้พี่เนเล่นสามเอสอ่ะ
โอ้ทุกเม็ดเลย สามเม็ดเลยเหรอ
เฮ้ยน้องเย็นก่อนดิน้องให้พี่พี่ให้พี่ชายพี่ปรับตัวก่อนดิ
ขอนัวก่อนนะ สองเอสก็มันนะสามเอสมันจะไม่โหดไปเหรอ หรือว่ามันไม่โหดวะ น่าจะอยากได้สามเม็ดแล้วแน่เลยให้เราเล่นอ่ะ ขอนัวก่อนแล้วกันครับ เอ๊บเพิ่มไป แจกเม็ดไว้น้องเนี่ย แจกอย่างเดียวแล้วไม่ต้องตามนะ เดี๋ยวชิบหาย
ครับหาพี่ครับ เลขเลขสามหาพี่ครับ
อ้าวตายลูฟี่แตก
ไอ้แกซี่แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป
เออ
แต่เงินเป็นเรื่องที่แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป
โซยอมเดวัน โอ้ทุกเม็ด
คนบางคนมันก็เริ่มเปลี่ยนไป
ตาย ไอ้เหี้ยมันต้องทุกเม็ดจริงๆว่ะ
แต่ในชีวิตก็
เออ
แต่กูน่ะไม่คิดหรอก
โอ้เหี้ยกูแจกมั่วแล้วอ่ะ
มันก็ยากมันก็จิ๊กซออุ้ยเฉยพี่เลิฟ
ตาย แตกเอ้า
กูเป็นคนเก่าในวันที่มึงร้อง
โคตรมั่วโคตรมัน มาดิ
นี่ไง ความเจ็บปวดมันอยู่ในช่วงทำนอง
เออเฟี้ยวน้องพอแล้วโอ้ย
ไอ้ที่นี่ไม่ตายวะ
พี่จะแตกเอ้ยหน้าหลังเลย
เอ้ยหาเต้ได้สาม
ระเวงจัด
ตัวจริงอันดับบัลลังก์มาแล้ว
ไอ้ที่บัลลังก์ไหนวะเนี่ย
ตัวจริงอันดับบัลลังก์อันดับกาวกินยุบ
โอ้โห แรปเปอร์เต็มเลยวะ ตาย เจ็บแล้ว เอาดินัวด้วย นัวด้วยสัตว์มาดิตุจีนจุดพลุครับ
โอ้พี่เนยพี่เต็มเหรอพี่ สองเต็มเลย
โอ้
แค่หนึ่งพี่
ไม่มันเยอะเกินน้องใจเย็นๆก่อน โคตรเยอะอะ
ตัวจริงอันดับ
อัพ
ถ้าพี่ชายเลิฟกูยังอยู่กู
บัลลังก์อันดับกาว
เอ้ย
ตายไม่ได้ถ้าพี่ชายเลิฟกู
กินอยู่
กูจะตาย
ยังอยู่กูตายไม่ได้แค่นั้น
บัลลังก์พวกมึงฝันจะรู้ว่าดังมันมึงจะสามอย่าง
พี่ชาย โอ้ย
ยี่กูออกไปเอางานมาสักสามอย่าง
กูเวียนหัวว่ะ
หัวมากหัวมาก
นัวจริง
โอ้ตาย ตัวขามาเสียครับ
ไม่เลยโอ้พี่เลิฟ
โคตรนัวเลยเหี้ย
อ่ะตัวไอ้สัตว์ หัวกันไหนเหี้ยขอนหัวเด้
อะดิ อะดิกูแจกมั่ว ไอ้สัตว์ โอ้ทุกเม็ดเลย มาดิ อัพ มาดิ ส่งออก เฮ้ย เหนื่อยชิบหายแต่มันนะได้นัวอย่างงี้ สัตว์เดี๋ยวนี้มีแต่งานนัว โหดูดิ
นั่นกูปึกปึกบอลกูปึกบอล
เออ
เท่น้อง
เฮ้ยน้องอันนี้วันอันนี้วันว่านี่ร้องเพลงวันป่ะอันนี้วันปะ
<laughs>
วันวันวัน
เอ้ย
วันดูคอยควายเหี้ยเพลงเหี้ย
กูได้ยินอะไรอ่ะ
วันดูก็แบ็คเกียร์เซเว่น
อะไรมึงอะ
<laughs> วันอะไรอ่ะเมื่อกี้แปลกๆ
โอ้ยกูหาตีเนี่ย
โคตรนัว
น้อย
ไม่ตีไม่ตีไม่ตี
โอ้ยยิงจังเลยหวะ
ไม่ตีกูไม่ตี
ดูดิเหี้ยอะไร
กูขอเล่นหน่อยเหอะไอ้เหี้ย
กูไม่ตี ไม่ให้ไม่ให้
อะไรเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
เห็ดแม่
โอ้ยนักหน่วง
โคตรนัว
หน่วง นักหน่วงชีวิตชีวิตนักหน่วง
นางนัวจริง
ชีวิตนี้นะน้อง
โอ้ยชีวิตนักหน่วง
เหี้ยดูแม่งยิงกันดิปืนมันรัวด้วยแหละเนี่ย นึกว่าปืนกลไอ้เหี้ย นึกว่าเจอปืนกล
จริงนะต้องห่วงขวาเลย
ไอ้แกซี่
ไอ้สัตว์ ทุกเม็ดเลย โอ้แม่งรอด
ตัดกูมาแล้วเยียบมากับหมายแก๊งมาจริง
ที่นวันที่แม่งฟอง
เออไอสัตว์อะดิ
กูจะเป็นนักเตะแข้งทอง
มาจากมาจริง
เออ ทุกเม็ดไอสัตว์
บอกให้แฟนของมึงนั้นเลยไปนอน
ที่บอกกูจะพัง
ห้องที่เธอเดินไปอะพี่กูจอ
ตายหนึ่ง โคตรนัว
พี่เนพี่เนเอาอะไรพี่เลิฟ
เอาอยู่เนี่ย เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ย
เฮียกูแบบ
เย็ดแค่ไม่แตก
พี่เน่เขาบอกว่ากูลูกคนเดียวอ่ะ
ฮะ ไปลุย
ไอตัว เอ็น เอส อาร์ นี่ใครวะพี่เน่เหรอ
ตาย
สวยพี่เลิฟ
ถามว่าไอตัว เอ็น เอส อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยใคร
พ่อมึงไงไอ้เหี้ย
นั่นไง ออมเอกันซะด้วย
ตายหนึ่งครับ หล่นชั้นหนึ่ง
เฮ้ยดูได้ใครเนี่ยเอาดิ
สุดหล่อ
อยากรู้ป่ะอยากรู้ป่ะ
โอ้โหโอ้ยโอ้โหกี่กระบอกวะเนี่ย
อยากรู้ป่ะไอ้เหี้ยอยากรู้ป่ะไอ้สัตว์อยากรู้ป่ะไอ้เหี้ย
เจอหลับ
มาเร็ว
เกมมาอันละ
ทำไมนักเลงขาหมูอยากว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเข้าตีบ้านไหน
สามเมตรที่พวกเองขอ
ไอ้สัตว์
พี่ใส่มาแล้วมา
บทใช่ป่ะ ฮะ
พี่ขึ้นมาพี่
อ๋อไอ้เหี้ย
let's go
อยู่ที่เหมือนกบฏใช่ป่ะ
แจกเด็มหน่อยแล้วนะครับ
ซ้ายมันน้อง
ผมก็เริ่มเหนื่อยละ
อ๋อ โอ้ยมันเจ็บโอ้ยโอ้ย
เอาดิ
พี่ในหลังพี่
มึงไม่อยากได้ของ
ตายแล้วตายแล้ว
เอออยากได้เปล่า
ไหนเนี่ยอยู่ไหน
เอาดิ
ยังไงใครที่อยากให้พี่เล่นอ่ะ
พี่เมย์ตัวไหวตัววะ
แม่แม่เอ๋
<laughs> ยอมมาแล้วเด้อยอมมา
มึงเอาดี
พี่เนกู
แล้วครับ
ที่จะยิงกันทำไมวะมึงไม่อยากได้สามไปหน่อยพวกขี้อ่ะ
ไหวตลอด
เออมาดิ
เออกูไม่อยากได้ทำไม
เอา
โง่
ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะ
ชั้นบนครับมาดิฮบฮบ
พี่เลิฟกูเนี่ย
ไหนวะ ไหนวะ
ไอ้พี่เลิฟพี่เลิฟพี่เลิฟมาดิ
ไอสัตว์กูเล่นซ้ำนี้แล้วกูมั่วมาก
บนเลยจะบนจะบนเพื่อน
แสบตา แต่กูได้อยู่อ่ะมาดิ ตายสอง
พี่เนพี่เลิฟพี่ในกลางเยอะพี่
พี่ไล่นี่อยู่
ครับไอ้น้องรักพี่
มึงพี่เนเหรอ
<laughs> เดี๋ยวอ่ะ
กูชื่อเน
กูว่ามีใครมีใครตี้บ้างมีใครตี้บ้างมีใครตี้บ้าง
ล่าสุดมีคนไปเราละ
กูนี่ครับ
เฮ้ยออกตี้มาดิออกมาตี้ผมดิ
ไอ้เฮียเซลฟาตูล่าไอ้เฮียนี่ปัญญาอ่อนไอ้สัส
มาดิตี้เราเข้ามาดิ
นี่แบบดีๆก่อนดีกว่าผมว่าโดนแน่เลย
ไอ้สัตว์ใครอยู่ชั้นล่างวะเย็ดป้าขึ้นมา
พี่เนอยากกินขนมไหมพี่ขนมอ๋อ
ตี้บ้างตี้บ้างมีใครตี้บ้าง
มึงออกตีมาดิพายิงสามเมตร
ใครตี้กดมาพิมพ์ใครตี้กดมาพิมพ์
สามคนเราจะพอไหมเนี่ย
กระพริบกระพริบกระพริบ
เล่นอะไรเล่น
ใครเต้นในพี่มาใครเต้นในพี่
กระพริบกระพริบกระพริบ
ตีไหมพี่วัดใคร
ตีไปดิ
พายิงสามเมตร
ตี้กดมาพิมพ์เลย
สามเมตร ได้อยู่
ไปดิเล็กโก
มั้งไอ้เหี้ย
ไปดิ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 
พี่กูสามไม่อยากแตกเว้ย
เออก็ถูก
ถามไปก่อนถามไปก่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามเมตรดิ
เอาดิมาแจกครับ
เออมึงอยากยิงกันที่เอาสามเมตรกันดิไอ้โง่
โอ้ยเหี้ยแจกจริงแน่เลยไม่ได้ถึกเลย
โง่กันจังวะ คนโง่ไอ้ขี้อ่ะ
เจ็บ สวย
หนึ่งพี่ เอาที่นี่เอาที่นี่เอาที่ หลุดเดี่ยวโรนโดหลุดเดี่ยวโรนโด
ตาย เออ เอาดิ ตายมาดิใครหลุดเดียว
อืมเอาไปฟังมันหยดเอง
พี่หลุดเอง
กูหาเงินตกกระปรก
เฮ้ย
อยากกินพี่เนยว่าจะหมด
เอามาล้างทำความสะอาด
เฮ้ยเพลงโหด
อู้ พี่เนพี่ห้องร้านอะไรไม่รู้
อุ้ย <laughs> โคตรหนัวเอ้ย
ไอ้สัตว์มาแล้ว
โอ้ไม่เอาละไม่อยากหลุดเดียวละ
อ่าไม่แตกเมื่อไรบอกด้วยด้วยจะรอกิน
<coughs>
พี่เนพี่ชาเลิฟ
อยู่ไหนสะอาดอยู่ไหน
โอ้ว่าแล้วไม่อยากให้เราเล่นจัง
พี่อยู่ข้างบนอะไร
ถามว่ามึงจะหนีไหม เหี้ยตีแตกที่หายแล้วตีแตก
เจ็บหนัก เออสวยโดนลัดเอ้ยโหแก๊กไรเนี่ย โอ้ ว่าแล้วไม่อยากให้กูเล่นจัง
ไม่ไหวอ่ะพี่เอ้ย
ไม่ไหวหรอก
อย่าขึ้นอย่าขึ้นพี่เนอย่าขึ้น
แม่งจ้องจะเล่นสามเอสเราเนี่ยเอง กูว่าแล้ว
ดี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 สามเป็นไป
มาดิยากหน่อยครับตายหนึ่งแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
พี่พี่มาดันมาดันดันดัน
เฮ้ย จุกน้องจุก
ดารามาดันลองมาตีหนึ่งตีท้องกระปุกน้องมาดัน
เออ
ไหนไหนตีตรงนี้ไหนไหนตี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 
ดารามาดันเนี่ยวะ
ไปเต้นกันพี่
ช่วยอยู่ช่วยตีหน่อยตีหน่อย
โอ้ยจุกก๊อตไอสัตว์
พี่เนสวนเลยพี่เน
จุกก๊อตครับ
ไปตีไปพี่ไปตีไปพี่
เออ
หมดแล้ว
มาดิ
ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่เลยเฮ้ยหัวเลยตั้งเลย
ใครหัวตีตีมาหน่อยใครหัวตีใครหัวตีตีมาหน่อยเลขเจ็ดตีมาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังออกตีไม่เสร็จยังออกตีไม่เสร็จ
เออโอเคโอเค
มาดิ
พวกกูหาเงินส่งมาปอกเอามาล้างทำความสะอาด
ตาย
เฮ้ยไหนตีมาใครใครใครมาใครมา
เจ็บหนัก
เดี๋ยวยังออกตีไม่เสร็จใจเย็นดิ
ตีมาอองนี่เลย
เขาจะนัวเขาจะมั่ว
เออ ตั้งตีใหม่ตั้งตีตั้งเลยตั้งเลยเป็นหัวตีใหม่
ไอสัตว์เลือดกูไหลเป็นน้ำเลยเนี่ย
ตีไปพี่
รับเดียวเดียวตี
ตาย เม็ด
ไปตีมาพี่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 
โอ้ดูดิ
ไปตีมาพี่เลย
ข้างหน้าข้างหลังโอ้
รับไปดิ
สัตว์ เวียนหัวแล้วเอ้าเพื่อนมาไปดิ
เออผมแคมป์ขึ้นพี่ผมแคมป์ขึ้น
เอาเน่ที่สองเอาเอาเน่เอาเน่เอาเน่ เอาเน่เน่
มาดิมาดิมาดิ
กูเม็ด เวียแตก
พี่เลยพี่ตายพี่บอกผมแค่นั้นแหละ
ดูก่อน
เดี๋ยวผมผม พี่ส่งกระแส
เอ้ย
มึงไม่ตบไหวตัดไม่ตบไหวตัด
จริงมา
ตาย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เปิดไปเลย
มาดิ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เนี่ย
เดี๋ยวครับน้องรัก
มาดิมาดิมาดิ
ตาย
หรอมันอยู่สั่งทึบมันอยู่สั่ง
ไปรวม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 ก่อนรวมก่อน
ดูทันไหมเนี่ยคนดูเวียนหัวหน่อยนะครับแม่งนัวชิบนัวแบบ
ไปตีมาพี่ไปตีมาพี่ไปตีมาพี่ ไปตีมาพี่เลย เฮ้ยเราเอากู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 
โคตรนัวเลย
มาตีไปพี่มาตีไปพี่
หมายว่าผ่านไม่ที่ไหนโอ้ยัดแม่จะต่อ
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
โอ้ยัดแม่จะต่อ
ตาย
พี่พี่เอาเด็กเหี้ยที่เด็กเหี้ยมันเหี้ยน่ะ
เอ้ย
โอ้น้องน้องผมถอดเส้นในถอดได้ไหม
พี่ยังไม่ดับ
สัตว์แม่ง
พี่มันอะไรพี่พี่มันเลยเลยเลย
อ๋อ จะตายอีกแล้ว
มันหลุยมันหลุยพี่มันหลุยพี่พี่เน
ยากบอกเลย มึงเม็ด โอ้แม่งตก
เป็นเฮียอะไรมาไล่ยิงกูวะมึงไปไล่ยิงสามเอสไว้ไอ้เฮีย
มาเยอะพี่มาเยอะจัดมาเยอะจัดโอ้โหแห่มาเต็ม
ตายหนึ่ง
ไอ้กลัวกับพี่เนนะเฮียตอนหน้าที่มึงตูนสูตรสีฟ้าใส่อีก
โอ้แม่งหล่นอีกแล้ว
พี่ชายเหลือสั่งเต็มพี่
หลงตัวเองเนี่ยไอ้เรา
ไปตีมาพี่เลยไปตีมาพี่เลย
เอ้ย
เน้นกระกาก
ตีมาพี่เลยตีมาพี่เลย
ก็ไอ้เฮียแม่งอย่างกากเลยเนาะเพื่อนเนาะ
พี่ชายพี่ชายไป
ไอ้เฮ้ยกูจะแตก
หนึ่งแปดรับตีหนึ่งแปดรับตี
เราเพื่อนนอกมันยังกากเลยเนาะเพื่อน
ไอ้ลุงสามเอสดิ
กูว่าไงกูว่างั้นเนาะเพื่อน
สัตว์ ได้นัวอยู่อ่ะกูว่าซัดพังไปเยอะอยู่นะ
เฮ้ยมันดักมันดักพี่มันดัก
ดักยัดแม่งอะ
โอ้แต่มันเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยปะเนี่ยเฮ้ย
เนี่ยดักดักแล้วเอาพี่กูลงบ้าดักแล้วเอาพี่กูลงบ้าหล
เอ้ย เกือบลง ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้พี่ชายเลิฟมันห้าหก
ยิงฟรี
ห่วยเอ้ย
ตัวเลยพี่
ยิงฟรีสปอต
เย็ดแม่กูกลัวคนดูอ้วกว่ะไอ้ควายมึงเล่นกันรวบอะไรกันกู
ไอ้เหี้ยจุดนั้นพบชั้นห้าเว้ย
จูกอด คนดูเวียนหัวไอ้ควาย
ไปสองตัว
ขึ้นมาพบ
<laughs> แม่ง
กูเด็กหนึ่งล้านนะ
เออดิ นี่ก็แรปเปอร์ดิเฮ้ย
สัตว์
เวียนหัวละ
แตก
แม่งนัวจัด
ไหนวะ
เฮ้ยถูกไหมเลย แตก
เออพี่เลิฟพี่เลิฟหลังหลังพี่เต็มเลยพี่เลิฟ
เซน้องเลิฟเวียม
ไอ้เหี้ยมาดิมึงไหนเหี้ยตี้กูกลับมารันแล้ว
โอ้ ย เวียนหัวว่ะเย็ดแม่
ตัวจริงมันอันดับบัลลังก์และอนาการกูจะบัลลังก์ว่ามึงฝันเจอไปตั้งวันว่าจะสำเร็จ
จะสายเม็ดแม่งหายเหี้ยเหี้ย
โอ้
ไอ้พวกเรานั้น
ตาย
แต่พี่
ตาย
พี่กดมาชิดเลยอยากตีกดมาชิด
เอ้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้พี่ชายเลิฟไม่ไหวแล้วพี่เอ้ยผมโดนละ
<laughs> กูจะตาย เหี้ยตายน้องเอ้ย เฮ้แม่กูยังรอดอยู่ ตัดว่าแล้วไม่อยากให้เราเล่น
ของที่เธอเดินไปอะพี่ผู้จอง
มาดิ เออไป
ไปพี่เลิฟ
พี่เนเขาบอกว่าไม่ต้องมารักกู
เออ
กูให้เลยฟัก
โอ้มันเอาแต่พี่กันนะพี่เลิฟมันไม่เอาผมเลยพี่
จริง ไอ้ไหวอยู่น้อง
แต่ผมช่วยพี่อยู่นะเอาเลย
เจ็บ
ไปพี่เลิฟไป
ตาย
ต่อเลย
ตาย
สามไปชั้นสอง
ไอ้สัตว์อะไรกูงงกูงงกูงงมากๆ <laughs> ว้าว เออ
มันเป็นข่าวสามไม่ได้เลยเหรอวะ
เออ
เอ้ยกูงงมากๆวะดิ พร้อมชนจัดมาเลย ใครเอาสามเมตรมาบวกกับเรามีเหรอมาดิ
หลานมันเนี่ย
พี่เนย
เฮ้ย
พี่เนยโดนลุมพี่
ไม่ต้องมารักกูขอถามหน่อยใครรักมึง
รออะไรน้องพี่เข้าเซฟแล้ว แม่แรปเปอร์ก็เยอะเนาะเซิร์ฟเนี้ยไอ้สัตว์เหนื่อยละอุ้ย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  ไอ้สัตว์หัวใจจะวาย
ออกดิพี่มึงออก
โอ้เหี้ยเอาไปนะคำหยาบ
ออกจริงหรือเปล่ามัน
สีเล็กดีกว่าลงไปลง
เฮ้ยโอ้ผมว่าแล้วทำไมอยากให้เราเล่นดูดิ
พี่กูไม่ไหวไอ้เหี้ยพี่กูเมื่อกี้ไม่ไหวครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้นะไอ้สัตว์
แค่แค่หน้าประตู
ถ้าไม่ใช่กูดีกว่า ตาย
ไอ้ตี้ใหม่กับพี่
หน้าประตูพี่เกือบ
ไอ้เหี้ย
ใครตี้ใหม่กับพี่ใคร
เป็นลม
ว่าแล้ว
ตี้ใหม่
เลยไอ้เหี้ย
ไม่อยากให้กูเล่นจัง
กับ
มันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับ
ไปตี้ใหม่กับพี่
เช็ดแม่
ออกดิพี่เนออกดีออกดีออกดีพี่
ออกอะไรอ่ะ
ผมมันรอล่ำพี่กันเต็มเหมือนพี่เลิฟ
รออะไรอ่ะน้องออกปุ๊บแม่งหลอกกูเลยอ่ะแม่งบอกออกเลยอ่ะนี่แน่ชัวร์
เล่นได้นะ
<coughs> โอ้ เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ทำงานเหนื่อยทุกงานเลยวะ
ผมบอกเลยตึกเล็กตึกใหญ่ผมไหวหมดเพราะมันไม่เอาพวกผมกันหรอกมันเอาแต่พี่
แม่งนัวแม่งอะไรกันชิบหายวายป่วงเลย กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยกดให้กันทุกปุ่มเลยแล้วกันไปกูนัวละมาออก
ไปเลยพี่เลิฟ
เออหลัง
ออกไปเหี้ยแล้วกูหลอกไอ้สัตว์เอ้ยมึงจะฆ่ากูอย่างเดียวเลย
ผมมาผมมามาขึ้นขึ้นพี่
ขึ้นมาขึ้นมา
น้อง
ขึ้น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  ผมไว้นี่อยู่ผมผมใต้เอฟเฟกต์อยู่ใต้เอฟเฟกต์อยู่
ฝากกระสุน
นักจัดหนักจัด
ฝากหากระสุนขึ้นมาน้อง
จัดจัด
โอ้โหข้างบนก็มี
จัดขวาจัดขวาจัด
ขึ้นได้พี่ขึ้นได้ข้างบนตัวเดียวข้างบนตัวเดียวข้างบนตัวเดียว
ไปมาตีเอาตีเอามา
อ่าไปไป
ชั้นบนชั้นบนชั้นบน
เออ
เออรับแล้วไม่จากวันนี้แก
ไอสัตว์
สามเมตรสามเมตรสามเมตร
จะให้กูมันไปถึงไหนวะ
หลังเข้า
ตายหนึ่ง
เป็นหน้า
ตัวพี่
เอาดิเออ
มึงแหละหลัง
ตาย โอ้โหล้มเป็นผัก เฮ้ยมีอีกเอ้ยเหี้ย กูจะตาย เจ็บมาก
หลังพี่พี่เลิฟ
เอ้า ไปแล้วน้อง โอ้ไปละ โอ้ทุกเม็ด
เอาตีไหนกัน
ไอสัตว์โคตรจะหน่วดีนะนี่มันยังมีแบบบางแก๊งมัน ไม่ได้จ้องจะเอาเราขนาดนั้นอ่ะไอสัตว์ไปดิน้อง
ตีไหนกับพี่ตีไหนกับพี่
เอ้ย เอาไม่ได้ เข้ามาก่อนไหม ตาย
เอาตีไหนพี่เอาตีไหน
เมื่อไหร่พี่เนไปไหนวะ รอคลิปอยู่เนี่ย
ก็ออกอยู่ก็ออกกันหมดเนี่ยแหละครับพี่ก็อัดอยู่เนี่ยเอา
พี่ชายเลิฟน้องพี่กันเต็มเลยเนี่ย
สามเมตรแล้วสามเมตรแล้วสามเมตร
ลุมดิลุมดิลุมสามเอเด้
โอ้ทุกเม็ดเลย ดู
เอาไปนี่กูหาไม่เจอเลย
ไอ้สัตว์
เอาดิเข้าดิเข้าดิ
โคตรนัวเฮียเออ ไปละจ้าเฮีย เจ็ดแม่
มาดิมาดิ
ให้กูพักเลยดิ ไอ้สัตว์ โอ้เอ้ยเอาดิ
สามบักไว้
เอ้ยชิปชิปชิปหายแม่งมีเรียกแก๊ง
มีสามเมตรครับ
ไอ้สัตว์มาดิ เอ้ยโอ้ กูจะตาย
ครับพี่เนย
โอ้
พี่เนยสามเมตรบอกแล้วเปล่าพี่
โอ้ มาแล้วน้อง
แล้วพี่ตัวเองให้ด้วยครับตัวเองป่ะ ผมเปิดแล้ว
โอ้กูจะตาย
ห้องที่เธอเดินไปอ่ะพี่กูจอง
ไม่จองแล้วกูปิดกั้นให้ด้วยเนี่ย
เอามีสามเมตร
เจ็บแม่ เอาดิ เจ็บ
มีสามเมตรมีเปล่าวะ
เอ้ย โอ้ยเหี้ย ไรเป็นไรวะ
จากกูไล
ปวดหัวปวดสมองวะเนี่ย
พี่ชายผมผมมาหาพี่ละ
เอาดิทุกเม็ด
พี่ชายเลิฟ
เดี๋ยวตาย
พี่ชายเลิฟผมมาสวน
พี่พี่ผมหน่อยพี่พี่ผมหน่อย
เออเออเออไอ้เหี้ย
ห้าห้าห้า
ประสาทแม่งไปอ่ะ
ห้าห้า
จมบักจมบัก
เดี๋ยวพี่
เนี่ย
เฮ้ยพี่
เจ็บแล้ว
มาจมบักขึ้นมาขึ้นมา เลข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 อะไรอะไร
จบนี่นะแป๊บซี่กู บอกแค่นี้แหละ
I know fuck that bitch I wanna
คอกูจะพังไอ้สัตว์
กูต้องการเวลา
เออต้องการเวลา
เคยมีเราพี่แรก
เฮ้ยเวลามาแล้วน้อง
มันต้องใช้เวลา
ไม่ใช่เวลาส้นตีน
ก่อนที่มึงจะมีเงินเป็นแฟน
เออพอก่อน มันมาแล้วเนี่ย
เนี่ยพี่หลังพี่อะ
โอ้ยไป เจ็ดแม่ ถุงเม็ดมาดิ เอาเปล่า
โอ้ โหสวนกูแทบแตก
ตาย ตาย โอ้ย ส้นตีนฝั่งซ้ายน่ะ
มีสามขอพยองหน่อยเว้ย
อันนี้เนี่ย โอ้ยยันแม่
ไอ้ที่นี่ก็ตั้งโลกไม่ยุดอ่ะ
เออ
ความแรง
หลังเนี่ย
มึงโดดไปแต่แรกจบไปแล้วเนี่ย
โอ้ยเจ็บแล้ว อ๋อ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สามเมตรอ่ะ
เฮ้ย ไปไหนอ่ะมาดิ
นี่โดดหลังพี่
รอนัวอยู่น่ะมาดิ
โอ้ย
เออสวย
ไหลพี่พี่มันไหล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 
นัว
ไอ้พวกนี้ไหลกัน
นัว จูแบ็คเอาน้อง
ไล่เหนือไล่ยามาฮ่ายามาฮ่า
ตายหนึ่ง
ยามาฮ่าพี่เล่ายามาฮ่า
อ้ายกูจะตายอย่ามา อย่ามา เหนื่อยชิบหายเฮียโอ้แม่งตามได้ กูจูงสวนมาดิเฮ้ย ชิบหายแล้วครับไอ้เหี้ย เฮ้ยโทษโทษ โทษโทษไอ้เหี้ย
ใครเจอ ใครเจอพี่ใครเจอพี่
เฮ้ยเหี้ย เอาดิ
เด็กหนึ่งล้านนะเด็กหนึ่งล้านนะ
ตาย
เด็กหนึ่งล้านนะ
เออ
เด็กหนึ่งล้านนะ
เออ อะไรกูจะแตกวะน้อง เข้มไปหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย
เดี๋ยวเข้ามาเลยเข้ามาหวานเลยพี่เลิฟ
เอาดิ เฮียกูว่ากูเข้มไปว่ะไอสัตว์
แค่พี่อย่างมันพี่
แม่ นี่ขึ้นมาแล้วเนี่ยมาดิ go
มีเธอเดินไปอะพี่ผู้จอ
ทุกเม็ด จะตาย
เทสไหน
เฮ้ย เอ้ยโอ้โหเฮียโอ้ย กูเหนื่อยว่ะไปละเจอกันครับประมาณนี้
I can see ว่าชีวิตกูเปลี่ยนไปจากในสู่ในบัญชีและตอนนี้มันเปลี่ยนไป Told you I'm the one มันไม่มีวันเปลี่ยนไปแต่คนบางคนมันก็เริ่มเปลี่ยนไป I'ma let you keep gone แต่กูไม่คิดหรอกมันไม่ยากมันก็จิ๊กซอว์และกูนั้นไม่ quit หรอก กูยังจะเป็นคนเก่าในที่ตอนมึงนอน